สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์คิดเปลี่ยนเติบโตที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราวของการพัฒนาตนเองและจิตวิญญาณ เพื่อให้คุณได้ค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีความหมายมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาฝากคุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศที่ได้ชื่อว่ามีความสุขที่สุดในโลก นั่นก็คือประเทศฟินแลนด์นั่นเองครับ หลายคนอาจจะสงสัยเหมือนผมนะครับว่าทำไมประเทศที่ดูเงียบสงบ อากาศหนาวเย็น และอาจจะไม่ได้มีภาพลักษณ์ที่หวือหวา กลับกลายเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกได้ ไม่ใช่แค่ปีเดียวนะครับ แต่ฟินแลนด์เขาครองแชมป์มาหลายปีซ้อนจากการจัดอันดับ World Happiness Report เลยทีเดียว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเคล็ดลับความสุขของชาวฟินแลนด์กันครับ เรื่องราวเหล่านี้ผมได้แรงบันดาลใจมาจากบทความจากเว็บไซต์ชื่อดังด้านจิตวิทยาครับ บทความนี้มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Finland Happiness Secrets from the Land of the Cold ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือฟินแลนด์เคล็ดลับความสุขจากดินแดนแห่งความหนาวเหน็บ ซึ่งในบทความนี้ได้รวบรวมปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวฟินแลนด์มีความสุข และเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตเราได้ด้วย คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ หลายครั้งที่เราคิดว่าความสุขต้องมาจากการมีเงินเยอะๆ บ้านหลังใหญ่ รถหรู หรือได้ไปเที่ยวต่างประเทศสวยๆ งามๆ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ทำไมประเทศที่ร่ำรวยหลายๆ ประเทศถึงไม่ได้ติดอันดับต้นๆ ของประเทศที่มีความสุขที่สุดล่ะ คำตอบก็คือ ความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องภายนอกครับ มันรวมไปถึงคุณภาพชีวิตที่ดี ความสัมพันธ์ที่อบอุ่น สุขภาพกายและใจที่แข็งแรง และความรู้สึกว่าชีวิตเรามีความหมาย ซึ่งนักจิตวิทยาชื่อดังอย่างมาร์ตินเซลิกแมน ผู้ที่บุกเบิกเรื่องจิตวิทยาเชิงบวกเนี่ย เขาเคยบอกไว้เลยว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการวิ่งตามหาความสุขอย่างเดียว แต่มันมาจากการใช้ชีวิตที่มีความหมายและมีเป้าหมาย แล้วอะไรล่ะ คือเคล็ดลับที่ทำให้ชาวฟินแลนด์เขามีความสุขได้ขนาดนี้ บทความนี้ได้สรุปออกมาเป็น ห้า ข้อหลักๆ ที่น่าสนใจมากๆครับ ข้อแรกเลยก็คือเรื่องของธรรมชาติบำบัดครับ พอพูดถึงฟินแลนด์ หลายคนจะนึกถึงแสงเหนือ หรือซาวน่าในฤดูหนาว แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีป่าไม้เยอะมาก ทะเลสาบก็เยอะแยะ ธรรมชาติเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ฉากสวยๆนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของชาวฟินแลนด์เลย ฟินแลนด์มีพื้นที่ป่าไม้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีทะเลสาบเป็นแสนๆแห่ง ทำให้ชาวฟินแลนด์เข้าถึงธรรมชาติได้ง่ายมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือชนบท เขาก็สามารถหนีจากความวุ่นวายไปสัมผัสความสงบของธรรมชาติได้เสมอ ทำไมธรรมชาติถึงสำคัญต่อความสุข มีงานวิจัยเยอะแยะเลยครับ ที่บอกว่าการใช้เวลาในธรรมชาติเนี่ยช่วยลดความเครียด ลดความดัน และทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น มีหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Last Child in the Woods เขียนโดย Richard Louv เขาพูดถึงภาวะที่เรียกว่า Nature Deficit Disorder ก็คือภาวะที่เกิดจากการที่เราใช้เวลากับธรรมชาติน้อยเกินไป ซึ่งมันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตใจและร่างกายของเราได้ ชาวฟินแลนด์เขาเข้าใจเรื่องนี้ดีครับ เขาใช้เวลาในธรรมชาติเป็นประจำเพื่อดูแลสุขภาพกายใจ กิจกรรมที่ชาวฟินแลนด์ชอบทำก็เช่นเดินป่า ฟินแลนด์มีเส้นทางเดินป่าเยอะมาก อบซาวน่าริมทะเลสาบ อันนี้เป็นวัฒนธรรมของเขาเลย อบซาวน่าเสร็จก็กระโดดลงน้ำเย็นๆในทะเลสาบ สดชื่นสุดๆ แล้วก็เก็บเบอร์รี่กับเห็ดในป่า อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่สนุกและผ่อนคลาย ได้ของอร่อยๆกลับบ้านด้วย นอกจากนี้ แนวคิดที่เรียกว่า biophilia ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับความสุขของชาวฟินแลนด์ด้วย แนวคิดนี้เสนอโดยเอ็ดเวิร์ด โอ วิลสัน นักชีววิทยาชาวอเมริกัน เขาบอกว่ามนุษย์เรามีความรักและความผูกพันกับธรรมชาติอยู่แล้วโดยสัญชาตญาณ การได้สัมผัสธรรมชาติจะทำให้เรารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้น ชาวฟินแลนด์เขาใช้ชีวิตแบบสอดคล้องกับแนวคิดนี้เลย เขาให้ความสำคัญกับการดูแลธรรมชาติ และพยายามใช้ชีวิตแบบยั่งยืน เขาเชื่อว่าการดูแลธรรมชาติก็คือการดูแลความสุขของตัวเองนั่นแหละครับ ข้อต่อมาคือเรื่องของความเท่าเทียมครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป ลองนึกภาพสังคมที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาล ไม่ต้องเครียดเรื่องค่าเทอมลูก ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีโอกาสก้าวหน้าในชีวิต เพราะทุกคนได้รับการสนับสนุนและมีสิทธิเท่าเทียมกัน นั่นคือสิ่งที่ฟินแลนด์เขาให้ความสำคัญมากๆ ฟินแลนด์เชื่อว่า ความเท่าเทียมคือรากฐานของสังคมที่มีความสุขและยั่งยืน เขามุ่งมั่นที่จะสร้างสังคมที่ทุกคนมีโอกาส ไม่ว่าพื้นเพจะเป็นยังไง ความเท่าเทียมในฟินแลนด์ครอบคลุมทุกด้านของชีวิตเลยครับ ตั้งแต่การศึกษา การรักษาพยาบาล ไปจนถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ ระบบสวัสดิการของรัฐที่แข็งแกร่ง เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ รัฐบาลเขาดูแลประชาชนตั้งแต่เกิดจนตายเลย มีนโยบายและสวัสดิการต่างๆ ที่ออกแบบมาเพื่อลดช่องว่างทางสังคม เช่น การศึกษาฟรี ตั้งแต่เด็กอนุบาลยันมหาวิทยาลัย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหนก็มีสิทธิได้รับการศึกษาดีๆเท่าเทียมกัน การรักษาพยาบาลทั่วหน้า ทุกคนเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้ รัฐบาลช่วยจ่ายค่าใช้จ่ายหลักให้ สวัสดิการสำหรับคนว่างงาน รัฐบาลมีเงินช่วยเหลือให้คนที่ตกงาน ให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ระหว่างหางานใหม่ นโยบายพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ แต่มาจากการวางแผนและการลงทุนของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง เขาเชื่อว่าการลงทุนในสวัสดิการสังคม เป็นการลงทุนในอนาคตของประเทศ เพราะเมื่อประชาชนมั่นคงในชีวิต เขาก็จะมีความสุข มีสุขภาพดี และมีแรงจูงใจที่จะพัฒนาสังคม ความเท่าเทียมไม่ได้เป็นแค่เรื่องนโยบาย แต่เป็นเรื่องของวัฒนธรรมด้วย ชาวฟินแลนด์เขาให้ความสำคัญกับการเคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติผู้อื่น และปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าใครจะมีภูมิหลังยังไงก็ตาม จอห์น โรลส์ นักปรัชญาการเมืองชื่อดัง เคยบอกไว้ว่า ความยุติธรรมคือความเป็นธรรม สังคมที่ยุติธรรมคือสังคมที่ทุกคนได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม และมีโอกาสเท่าเทียมกัน ฟินแลนด์พยายามสร้างสังคมแบบนั้น และความมุ่งมั่นนี้แหละที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขามีความสุข ข้อที่สาม คือความเงียบที่ไม่เหงาครับ ฟินแลนด์เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องความเงียบสงบ และความเงียบนี้แหละ ที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขามีความสุข ชาวฟินแลนด์เขาให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวและพื้นที่ส่วนตัวมากๆ เขาเชื่อว่าการมีเวลาอยู่กับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพักผ่อน เติมพลัง และทำความเข้าใจตัวเองมากขึ้น ในสังคมที่วุ่นวาย การมีพื้นที่ให้ตัวเองได้หายใจและคิดทบทวนจึงมีค่ามาก วัฒนธรรมการสื่อสารของชาวฟินแลนด์ ก็สะท้อนเรื่องนี้ เขาไม่เน้นคุยเรื่องไม่จำเป็น แต่เน้นความจริงใจและตรงไปตรงมา ถ้าเขาพูดเขาหมายความตามนั้น ถ้าเขาเงียบ ก็ไม่ได้แปลว่าไม่สนใจ แต่เขาอาจจะกำลังคิดหรือใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มีคำกล่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาวฟินแลนด์ว่า Finnish people don't talk, they communicate หรือคนฟินแลนด์ไม่พูด แต่สื่อสาร คือเขาเลือกที่จะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพและตรงประเด็น มากกว่าพูดคุยเรื่องไร้สาระ การใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและไม่เร่งรีบ ก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ชาวฟินแลนด์มีความสุข เขาไม่ได้วิ่งตามกระแส หรือพยายามเป็นเหมือนใคร เขาพอใจกับสิ่งที่มี และให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์มากกว่าวัตถุ ความเงียบสงบช่วยให้ชาวฟินแลนด์ได้พักผ่อน และใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ เขาใช้เวลาในธรรมชาติ อ่านหนังสือ ทำงานอดิเรก หรือแค่พักผ่อนเฉยๆ การมีเวลาอยู่กับตัวเอง ช่วยให้เขาจัดการความเครียดและความกังวลได้ดีขึ้น นักจิตวิทยาหลายท่านก็พูดถึง ความสำคัญของการอยู่คนเดียวว่ามันจำเป็นสำหรับการพัฒนาตัวเองและสร้างความสุขที่ยั่งยืน คาร์ล ยุงนักจิตวิเคราะห์ชื่อดัง เคยบอกว่า Only when you can be alone can you truly be with others หรือเมื่อคุณอยู่คนเดียวได้ คุณถึงจะอยู่กับคนอื่นได้อย่างแท้จริง ความเงียบไม่ได้แปลว่าเหงา แต่หมายถึงการมีอิสระที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ ชาวฟินแลนด์ไม่ได้หนีสังคม เขาแค่เลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเมื่อจำเป็น และเมื่ออยู่กับคนอื่น เขาก็จะอยู่ด้วยอย่างเต็มที่และจริงใจ ข้อที่ สี่ คือ ระบบการศึกษาที่มีคุณภาพครับสำหรับชาวฟินแลนด์ ความสุขเริ่มต้นได้ตั้งแต่ในห้องเรียนเลย ระบบการศึกษาของฟินแลนด์ได้รับการยกย่องว่าดีที่สุดในโลก แต่เขาวัดผลไม่ใช่แค่คะแนนสอบ เขาเน้นสร้างคนที่มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดี หัวใจสำคัญคือ การเรียนรู้แบบองค์รวม คือพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน ทั้งสติปัญญา อารมณ์ สังคม และร่างกาย เขาเชื่อว่าเด็กแต่ละคนมีความสามารถและความสนใจต่างกัน การศึกษาเลยต้องตอบสนองความต้องการของแต่ละคน ไม่ใช่บังคับให้ทุกคนเดินตามทางเดียวกัน ระบบการศึกษาของฟินแลนด์ไม่เน้นการแข่งขัน ครูจะไม่เปรียบเทียบนักเรียน ไม่มีการจัดอันดับในชั้นเรียน เขาเชื่อว่าการแข่งขันจะสร้างความเครียด เขาเน้นการทำงานร่วมกัน ช่วยเหลือกัน และเรียนรู้จากความผิดพลาด วิธีการสอน ก็ไม่เหมือนที่เราคุ้นเคย ครูจะไม่เน้นบรรยาย แต่จะใช้กิจกรรมหลากหลาย กระตุ้นให้เด็กๆ คิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และทำงานร่วมกัน เช่น ทำโครงงาน เล่นเกม อภิปราย แสดงบทบาทสมมติ การศึกษาไม่ใช่การเติมเต็มถัง แต่เป็นการจุดประกายไฟ คำกล่าวของวิลเลียม บัตเลอร์ ยีตส์ กวีชาวไอริช สะท้อนปรัชญาการศึกษาของฟินแลนด์ได้ดี เขาเน้นจุดประกายความสนใจและความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ของเด็กๆ กิจกรรมการเรียนรู้เน้นประสบการณ์จริง เด็กๆ ได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน เช่นไปทัศนศึกษา ทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือเข้าร่วมโครงการอาสาสมัคร การศึกษาที่ดีสร้างคนที่มีความสุข ไม่ใช่แค่คนมีความรู้ แต่ต้องสร้างคนที่มีความสุข มั่นใจในตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้ ระบบการศึกษาฟินแลนด์ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก งานวิจัยของศาสตราจารย์แคโรล ดเวกแสดงให้เห็นว่าการนี้ กรอบความคิดแบบเติบโตที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ด้วยความพยายามและการเรียนรู้ ช่วยให้คนมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้น มาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ ห้า คือ บทสรุปครับ จากที่เราได้สำรวจเคล็ดลับความสุขของชาวฟินแลนด์มาทั้งหมด เราอาจจะสรุปได้ว่า เหตุผลหลักๆที่ทำให้ฟินแลนด์มีความสุขที่สุดในโลกก็คือ ความสมดุลระหว่างความเจริญทางวัตถุและความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ได้เน้นแค่เศรษฐกิจ แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของทุกคน ความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ชาวฟินแลนด์ผูกพันกับธรรมชาติมากๆ ใช้เวลาในธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายและเติมพลัง ความเท่าเทียมและความไว้วางใจ สังคมมีความเท่าเทียมสูง ทุกคนมีโอกาสสร้างความรู้สึกมั่นคงและไว้วางใจ ความเป็นส่วนตัวและความสงบ ให้ความสำคัญกับพื้นที่ส่วนตัว ใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างมีคุณภาพ การศึกษาที่เน้นการพัฒนาศักยภาพ ระบบการศึกษาเน้นพัฒนาคนให้มีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณผู้ฟังลองถามตัวเองดูนะครับว่า ความสุขที่แท้จริงคืออะไร คำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ฟินแลนด์แสดงให้เราเห็นก็คือ ความสุขไม่ได้มาจากวัตถุอย่างเดียว แต่มันมาจากความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง กับผู้อื่นและกับโลกที่เราอยู่ แล้วเราจะนำแนวคิดของฟินแลนด์มาปรับใช้ในชีวิตเราได้ยังไง ผมมีข้อเสนอแนะง่ายๆครับ ใช้เวลาในธรรมชาติให้มากขึ้น หาเวลาไปเดินเล่นสวนสาธารณะ ไปปิกนิก ไปเดินป่า ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ฝึกฝนการอยู่กับตัวเอง หาเวลาเงียบๆอยู่กับตัวเอง ทำสมาธิ เขียนบันทึก เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ให้ความสำคัญกับสุขภาพ ดูแลสุขภาพกายและใจตัวเอง สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดจาก จอห์น สจ๊วต มิล นักปรัชญาชาวอังกฤษครับ เขาบอกว่า I have learned to seek my happiness by limiting my desires rather than in attempting to satisfy them หรือฉันได้เรียนรู้ที่จะแสวงหาความสุขของฉัน โดยการจำกัดความต้องการของฉัน มากกว่าที่จะพยายามสนองความต้องการเหล่านั้น ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตของตัวเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์คิดเปลี่ยนเติบโต แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ